เป็นไรไปน่ะ หายากนะเนี่ยที่จะเห็นโคกุมะที่เป็นคนตั้งอกตั้งใจอย่างเธอหาวน่ะ
ขอโทษนะคะ พอดีเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ
ทำอะไรอยู่ล่ะ อ่านหนังสือเหรอ
เปล่าค่ะ ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก
เป็นไรไป ทำท่าทางพูดยากเชียว เป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้เหรอ อะ เอ๊ะ อย่างนั้นเนี่ยเหรอ นั่นสินะ โคกุมะเองก็เป็นเด็กม.ปลายแล้วนี่นะ
ฮะ เดี๋ยวจินตนาการอะไรอยู่นะคะ
อยากให้พูดเหรอ ก็ช่วย
พี่ทีไม่ต้องพูดจะดีกว่าค่ะ
งั้นมีเรื่องอะไรอีกล่ะ แบบนี้มันก็คาใจนะสิ
เรื่องนั้นก็ จะไม่หัวเราะกันใช่ไหมคะ
จะพยายามนะ
ตอนนี้ก็หัวเราะมานิดนึงแล้วนี่คะบ้า แบบว่า มันค่อนข้างน่าอายนะคะ ฉันดูหนังผีมาแล้วก็กลัวจนนอนไม่หลับนะคะ
อะไรกันเรื่องแค่นั้นเองเหรอ
เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นแวบนึงแอบหัวเราะมาใช่ไหมคะ
ถ้ากลัวจนนอนไม่หลับแล้วจะไปดูทำไมล่ะ
ก็มัน ถ้ากลัวหนังผีจนไม่กล้าดู ก็เหมือนกับเด็กๆเลยนี่คะ
แต่ถึงจะดูหนังผีได้ก็ไม่ช่วยให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยนี่ ไม่เห็นต้องกังวลว่าจะดูเหมือนเด็กเลยไม่ใช่เหรอ
คุณฮิโนะน่ะไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกนี้หรอกค่ะ คนสวยๆตัวก็สูงดูเป็นผู้ใหญ่อย่างคุณฮิโนะน่ะ
โคกุมะน่ะดูเป็นผู้ใหญ่ยิ่งกว่าฉันอีกนะ โคกุมะน่ะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ไม่จำเป็นต้องฝืนทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ก็ได้
คุณฮิโนะ
ใช่ เป็นโคกุมะที่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้แหละดีแล้ว
ก็บอกไปแล้วนี่คะว่าฉันไม่ชอบให้พูดแบบนั้นน่ะ
แล้วอีกอย่างฉันเองก็ไม่ค่อยชอบหนังผีเหมือนกัน
เอ๊ะ คุณฮิโนะน่ะเหรอคะ ผิดคาดเลยนะเนี่ย
ก็พอถึงฉากที่ทำให้เรากลัวจู่ๆก็จะมีเอฟเฟกต์เสียงดังลั่นออกมานะ สำหรับฉัน ฉันว่ามันเป็นหนังตกใจมากกว่าหนังผีซะอีก
แบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่ดีจัง
ยังพอมีเวลาเหลืออีกสักหน่อยก่อนที่คาบเรียนจะเริ่ม งั้นงีบสักพักไหมล่ะ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ลำบากเปล่าๆ แล้วอีกอย่าง ดูท่าทางว่าตอนที่ฉันหลับอยู่คุณฮิโนะอาจจะทำเรื่องลามกลามกด้วยสิ
นี่เธอมองฉันเป็นคนแบบไหนกันเนี่ย
คุณฮิโนะคะ
โคกุมะน่ะต่างจากฉัน ยังไงก็คงไม่อยากไปนั่งสับประโงกระหว่างคาบเรียนหรอกใช่ไหมล่ะ ก่อนคาบเรียนจะเริ่มฉันจะปลุกให้เอง นอนซะสิ
มือของคุณฮิโนะ รู้สึก
โคกุมะ โคกุมะ ตื่นได้แล้ว คาบเรียนจะเริ่มแล้วนะ
อืม ขอบคุณค่ะ หนักหรือเปล่าคะ
โคกุมะเบามากเลยล่ะ ไม่หนักเลยสักนิด แล้วอีกอย่าง ฉันได้เห็นอะไรสีขาวๆเขียวๆดีๆมาแล้วล่ะ
คุณฮิโนะป้าไหนบอกว่าจะไม่ทำเรื่องมาแล้วไงคะ
ฉันพูดว่านี่เธอมองฉันเป็นคนยังไงกันเนี่ย ไปต่างหาก ไม่ได้พูดสักคำเลยนะว่าจะไม่ทำเรื่องลามกนะ
โธ่ คุณฮิโนะคะ ฉันไม่ได้เลยนะคะโดดเรียนคาบพละอีกแล้วนะ
วันนี้เป็นวันนั้นของเดือนน่ะ
เอองั้นเองหรอกเหรอคะ ไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคะ
อ่า ใช่แล้ววันนี้น่ะ เป็นวันนั้นของเดือนที่จะมีการจัดแข่งกินชุดเทนโดไซซัมโบไงล่ะ
ไอ้วันแบบนั้นน่ะไม่เห็นจะรู้จักเลยค่ะ โธ่สรุปว่าแค่อยากโดดเรียนเหมือนเคยนี่คะ
จะพูดงั้นก็ไม่ผิดหรอก แล้วคาบพละวันนี้เรียนอะไรมาล่ะ
วันนี้เหรอคะ <laughs> วันนี้น่ะได้เรียนศิลปะป้องกันตัวมาค่ะ
แหม ก็ดีนี่ วิชาที่ใช้ช่วยตัวเองตอนคับขันกับเอาไว้ช่วยคนอื่นได้เนี่ย ดีจริงๆเลยนะ
แต่คนที่ร่างกายเหมือนเด็กๆอย่างฉันเนี่ย คงไม่มีใครที่คิดจะเข้ามาทำอะไรหรอกมั้งคะ
ผิดแล้วล่ะโคกุมะ ไม่ว่าใครก็มีรสนิยมแตกต่างกันไป คนที่ชอบร่างกายแบบเด็กๆนะ ต้องมีอยู่แน่นอน อย่างเช่นฉันไง
หืม
โคกุมะน่ะน่ารักมากๆ เพราะงั้นจะระวังตัวเอาไว้สักหน่อยก็ไม่เสียหายหรอก
พูดเรื่องแบบนั้นอีกแล้ว ฉันว่าคุณฮิโนะน่าจะต้องระวังตัวมากกว่าฉันอีกนะคะ สวยก็สวย หุ่นก็ดี ระวังตัวเอาไว้สักหน่อยก็ดีนะคะ ดูเหมือนว่าคาบหน้าก็จะสอนศิลปะป้องกันตัวอีกแล้วล่ะค่ะ คาบหน้าไปเข้าเรียนด้วยกัน
ห้ามมีอารมณ์อะนะ
โธ่
ถึงจะเรียนไปแต่ถ้าใช้ไม่ได้ที่เรียนไปก็ไม่มีความหมายนะสิ
เรื่องนั้นมันก็ใช่อยู่หรอกค่ะ
งั้นเรามาเล่นเกมแข่งกันหน่อยดีไหมล่ะ
แข่งเหรอคะ
เดี๋ยวฉันจะพุ่งเข้าใส่แล้วผลักโคกุมะให้ล้ม ให้เธอใช้ศิลปะป้องกันตัวที่เรียนมาวันนี้ป้องกันมันซะ ถ้าป้องกันได้งั้นก็แสดงว่าที่เรียนมามันมีผล แล้วฉันก็จะไปเข้าเรียน แต่ถ้าป้องกันไม่ได้ก็จะโดนเกมลงโทษนะ
เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะพยายามทำให้คุณฮิโนะไปเรียนให้ได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิคะ ยังไม่ทันให้สัญญาณเริ่มเลยนะคะ
คิดว่าคนที่เขาเข้ามาทำร้ายเธอเขาจะให้สัญญาณก่อนเหรอ
เรื่องนั้นมัน ฉันแพ้แล้วล่ะค่ะ ทั้งที่นานๆทีก็อยากจะเข้าเรียนวิชาพละด้วยกันกับคุณฮิโนะแท้ๆเลยนะ
ก็นะ ถ้าฉันเรียนศิลปะป้องกันตัวด้วย ก็คงใช้ปกป้องโคกุมะได้ละมั้ง นานๆทีไปเข้าเรียนคาบพละบ้างก็ดีเหมือนกันแฮะ
คุณฮิโนะ
เรื่องนั้นก็ถือเป็นอันจบไป ฉันเป็นฝ่ายชนะ งั้นก็ได้เวลาเล่นเกมลงโทษแล้วสินะ
เอาเถอะ แพ้ก็คือแพ้แหละนะ แล้วจะให้ทำอะไรล่ะคะ
อืม
คุณฮิโนะคะ คุณฮิโนะคะ จะทำอะไรเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวสิคะคุณฮิโนะ ทำอะไรอยู่นะคะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ กำลังดมกลิ่นอยู่ไง ก่อนหน้านี้ก็เคยดมมาแล้วทีหนึ่งนี่ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ
ตอนนี้ฉันเพิ่งเรียนพละเสร็จมานะคะ เหงื่อออกเยอะเลยด้วย
ฉันไม่คิดมากหรอก
แต่ฉันคิดนะสิคะ เดี๋ยว ไม่ ถ้าหลังจากนี้เราก็จะยอมให้ดมตามใจชอบเลย แต่ตอนนี้น่ะไม่ได้นะ อ้าว เอ๊ะ
ถ้าหลังจากนี้แล้วก็จะยอมให้ดมแบบตามใจเลยสินะ เอารีบๆไปเปลี่ยนชุดซะสิ
คุณฮิโนะบ้า
โคกุมะเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่อยู่หรอกแต่โธ่